สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์ครับลาวประตูชัยพี่น้อง เมื่อวานนี่จัดชุดวิน เริ่มจัดชุดรอบแรก เขาวินสามตัวเลยพี่น้องเอ้ยลาวประตูชัย เขาวินเต็มเต็มเลยพี่น้องสามตัว สามตัวเขาวิน492ตัวร่องกับ48เขาสองสามตัวเลยพี่น้องเด้อ โชคดีโชคมันกันแน่บ่ พี่น้องเลขวิน เลขวิ่งกับเขาทั้งสองทั้งสี่พี่น้อง เขา42เอาพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งวันที่23ก็เบิ่งของมื้อเช้านี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ ของชุด ดาวโจรสตาร์ได้อพี่น้องเด้อเริ่มแรก ดาวโจรสตาร์วันที่ 22 เมษายน 2567 จับคู่ 01 80 02 วิ่ง 01กลมเล่น 01 เลขวิ่ง4ตัวกะ 01 28 เขาลูด 1 เขาวิน 18 พี่น้อง ถ้าผู้ใดเทิงลูดเทิงวิน ได้สองอย่างพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัย จับคู่ 24 8 98 34 วิ่ง 24กลมเด่น 24 วิน 2 3 4 8 9 เขาวินสามตัวเลยพี่น้อง 492 เขาลูด 48 วิ่งลูดเขาทั้ง 4 ทั้ง 2 พี่น้อง แตกสามตัวพี่น้องวิน เดินดีเริ่มรอบแรกเขาดีขนาดเลยวินเนาะ น่าติดตามว่าใส่สามตัวแล้วพี่น้องว่ามีสามตัวแล้วเด้อต่อไปมีแต่สีวินเอาให้พี่น้องวินเอา ลาวสันติภาพ จับคู่90 34 30 วิ่ง 90กลุ่มเด่น 90 ก็ กลุ่มเด่น 90 มาเลขวินพี่น้องเลขวิน 01 3 4 9อันนี้ก็เขาวินพี่น้อง เขาวิน41เด้อพี่น้องเด้อ ถึงบ่มีในจับคู่กับเขาวินได้พี่น้อง41กับพานเขาวิน ลาวประชาชน ลาวประชาชน จับคู่หา1 05 89วิ่งหา1กลมเด่นหา1วิน 01 5 8 9เขาเต้นลูดพี่น้องได้เขาลูดคือเก่ากันไปเขาลูดก็คือลูดหาซี พาดเขามา ลาวเอ็กตา 67 71 78 วิ่ง 67 กลมเด่น กลมเด่น 67 เลขวินกัน 1 4 6 7 8 เขาลูดนำพี่น้อง เขาลูด ลาวเอ็กตาเขาลูด 6 พี่น้อง เขาวิน 61 นี่เก่งพี่น้อง วินนี่เริ่มเก่งได้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง บ่หลายอย่าห่าง กำลังเริ่ม ประเดิมที่แรกกับเขาผ่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แตกสามตัวนำ วินเขาหมดพี่น้องเอ้ย เอาเป็นเอาเฮาบาดนี้ บ่มีสามตัวแล้วเด้อ จับให้จังซี่แล้ว ต่อไปนี่ เพราะว่ารายการใดสิจับวินให้สามตัวสี่ตัว เดี๋ยวแต่สิเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งบาดนี้ ดาวโจนส์สตาร์จับคู่ 94 ดาวโจนส์สตาร์วันที่ 23 เมษาได้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้า 94 78 บางเทื่อก็มีสี่คู่ บางเทื่อก็มีสามคู่เด้อพี่น้อง แล้วแต่สิเข้ามา แต่วิน วินน่าลุ้น วินน่าติดตามนะพี่น้อง 78 9 97 น่าติดตามมาหลายวิน เขาทั้งวินทั้งรูดอยู่ 97 67 ได้ทั้งวินทั้งรูดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าสิเอาอีกอยู่ วิ่ง เลขวิ่งเลขกลมก็ยังคือเก่าแหละพี่น้อง แต่จัดวินเป็นแทน วินมาแทนสามตัวนะพี่น้อง เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 94 วิน เปลี่ยนระบบใหม่ ระบบนี้แม่นยำกว่า เพราะว่ามันได้สามตัว ได้สองตัวนำ 4 6 7 8 9 บางชุดก็มีสี่ บางชุดก็มีห้าเด้อพี่น้องเด้อ มีบ่เกินหก อยู่ประมาณนี้แหละวิน วิน เลขวิ่ง 94 กลม94เลขวินเนี่ยล่ะพี่น้องที่กลมยาวๆนั่นล่ะหลายๆตัวนั่นคือวิน จัดเอาเด้อพี่น้องได้จัดเบิ่งจัดหามื้อเช้า หารวยหาไปแดงกันพี่น้อง รวยไล่วันกัน มีผู้โชคหมานอยู่ดอกมื้อเช้า สุดลาวประตูชัย ลาวประตูชัย ลาวประตูชัยจับคู่ ประตูชัยจับคู่ 54 54 49 34อาจจะเพิ่มคู่ไปแน่เป็นบางตัวเนาะพี่น้องเป็นบางลาว 35เดี๋ยวสิพยายามจัดเบิ่งดีๆให้ได้เหลือ3คู่ได้บ่4คู่นี่ก็บ่หลายพี่น้องบนล่าง วิ่ง54วิน วิน ลาวประตูชัยวิน 3 4 5 9อันนี้มี4ตัวพี่น้อง มันหยังน้อแมวหน่อยนี่งองแงกงองแงกมันหยังน้อแมวหน่อย ชุดนี้มี4ตัว เหียนแตกมื้อเช้านี่พี่น้อง วินนี่แหละแตก วิ่ง54กลม54 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 30 30 23 23 5 52 อ้าว แคบๆ ก็เอาพี่น้องเนาะ 52 34 วิ่ง 30 30 วิ่ง วิน วิน 0 2 3 3 4 5 แต่ละรอบสิวินบ่ท่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มีสี่ มีห้า มีหกตัวอยู่ประมาณนี้ล่ะ บางเที่ยวก็มีสามคู่ บางเที่ยวก็มีสี่คู่ ตามตัวเลขสิเดินมาเนาะพี่น้องเนาะ เดินมาสี่คู่ก็เข้าไปสี่คู่ สามคู่ก็มี สี่คู่ก็มา ลืมขีดตัววิน ตัววิ่งพี่น้อง วิ่ง 30 กลม 30 ลาวประชาชน ประชาชน ลาวประชาชนจับคู่ 90 70 08 40 วิ่ง 90 วิ่ง วิน วิน 04 7 8 9 04 7 8 9 กลุ่มวินพี่น้อง วิ่ง 90 กลม 90 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า เอ็กต้าจับคู่ 49 56 69 วิ่ง วิ่ง 49 สามตัว บ่แมน <laughs> วินบ่มีสามตัวแล้วพี่น้อง ปิดสามตัวแล้วเอาวิน มีโอกาสรวยกว่านะพี่น้องเนาะวิน วิน 45 69 5 6 9 45 69 วิน วิ่ง 49 กลมเด่น 49 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 เบอร์ไลน์พี่น้อง บวก 66 93 4 9 66 บวก 66 934 9 934 98 22 38 ไล่ เอาพี่น้องไผเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้อง ไปด่วนๆเวลาไปหลายแล้วนะพี่น้องนะ ดาวโจนส์สตาร์วันที่ 23 เมษายน 2567 จับคู่ 94 78 97 67 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 วิน เลขวินมี 46 7 8 9 ลาวประตูชัย 54 49 34 35 วิ่ง 54 กลมเด่น 54 ไล่ เลขวิ่ง มันเป็นเลขไล่เนาะ เริ่ม <laughs> วิน 34 59 สันติภาพ 30 23 52 34 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 วิน 02 3 4 5 ลาวประตู ลาวประชาชน 90 70 08 40 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 วิน 04 7 8 9 ลาวเอ็กต้า 49 56 69 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 วิน 4 5 6 9 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ ให้พี่น้องผู้เข้ามาแล้วร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี